มาจ้า ถึงเวลาต้องจัดการต้นพันธุ์สตรอเบอรี่กันแล้วนะคะ ปีนี้มีใครเริ่มปลูกกันบ้างแล้วหรือยังคะ จริงๆต้นนี้เนี่ยเป็นต้นที่ปลูกตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะคะ แล้วก็ต้นก็สมบูรณ์แข็งแรงมากๆ ได้กินทั้งลูกนะคะ แล้วก็ได้ลองทั้งไหล ไหลค่อนข้างจะดกนะคะ แตกไหลเก่งมาก และสิ่งที่เราต้องทำหลังจากนี้นะคะ คือตัดแต่งกิ่ง ตัดแต่งเอาใบออกนะคะ ใบแก่ๆ ใบที่เล็กๆเนี่ย ตัดแต่งออกให้หมด แล้วต้นเขาจะแตกยอดใหม่นะคะ ส่วนอะไรที่ควรปลูกก็ปลูกได้แล้ว <laughs> พอดีว่าแอบทิ้งงานไปนานนิดนึง ต้นไหลก็เริ่มแก่แล้วนะคะ ก็ต้องจัดการกับไหลแล้ว คลิปเต็มอยู่ในช่องนะคะ